วัดป่าโสตถิผล วัดหลวงปู่บุญหนา ธัมมะทินโน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร หลวงปู่เป็นศิษย์สายวิปัสสนากรรมฐาน พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตรุ่นสุดท้าย หลวงปู่เป็นหลานแท้ๆของท่านพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โร วัดป่าอุดมสมพร หลวงปู่ยังเคยเป็นพระอุปัฏฐากรับใช้พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายกรรมฐาน ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ชอบ หลวงปู่แหวน หลวงปู่จาม นับได้ว่าหลวงปู่บุญหนา ได้วัตรปฏิบัติอันงดงาม ตั้งมั่นในสมาธิจิต ตั้งแต่สมัยยังเป็นสามเณร หลวงปู่เป็นพระสมถสันโดษ ไม่ยึดติดในลาภยศสรรเสริญ หลวงปู่มุ่งเน้นการปฏิบัติ สั่งสอนญาติโยมให้สำคัญในเรื่องของการปฏิบัติธรรม มากกว่าหลงอยู่ในวัตถุมงคล ให้เป็นผู้มีสติระลึกรู้กาย รู้วาจา รู้จิตใจ เมื่อสติรู้ได้ว่าจะทำ จะพูด จะคิด ถูกผิดก็ระลึกรู้อยู่ ปรับปรุงอยู่ อย่างนี้เสมอ อย่างนี้เสมอ ในเรื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง ทางวัดจัดทำขึ้นเพื่อแจกคนที่มาร่วมในการสร้างโบสถ์กลางน้ำ เนื่องจากคนงานไม่ยอมรับเงินค่าจ้าง แต่ขอเป็นวัตถุมงคลแทน จึงเป็นที่มาของการสร้างวัตถุมงคลของหลวงปู่ หลวงปู่บุญหนาได้มรณภาพที่กุฏิกลางน้ำ ณ วัดป่าโสตถิผล เมื่อวันพุธที่ 6 เมษายน พ.ศ. 2559 เมื่อเวลา 14 นาฬิกา 52 นาที สิริอายุรวมได้ 84 ปี 9 เดือน 1 วัน 63 พรรษา